ไม่เอาชอบนั่งข้างบน เจ็บจุงเบย
ไม่เกี่ยวกับเรา
ไอ้หนูไอ้หนูมาแล้วลูกเดี๋ยวกินอะไรกันให้อิ่มก่อนแล้วก็ค่อยกลับวัดนะลูกนะเอาแบ่งกันลูก
ครับแม่
เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหแม่
นี่ลูก
ขอบคุณครับ
อ่ะนี่ช้อนของลูกสนธยา
ขอบคุณครับแม่
นี่ช้อนของลูกยอ
ขอบคุณครับ
ด
อ่ะแม่แล้วของผมยังไม่ได้ช้อนเลยแม่
อุ๊ยตายแล้ว อีนางข้าหลงนี่มันขี้ลืมจริงๆเลย ดูที่มากันสามคนเอาช้อนให้สองคนได้ยังไงใช่ไหมลูก
ครับ
ยืด
ครับ
แม่เนี่ยรักหนูมากกว่าใครเลยนะ รอไปก่อนนะลูก
อ้าว
เออ
อดแน่
เอามากินเลยมากินเลย
กินกำลังจะกิน
พวกมึงทำอะไรกัน
กินข้าวเหรอ
มันเล้าใจมันดีไง
กินเลยแม่นะ
กินเลยกินเลย
กินเลยลูก
ไป มึงจะบ้าไอ้ยอด
ว่ามันหิว
ไอ้ห่านี่ในเมืองหลวงไม่ใช่วะกินเนี่ยมันต้องมีกิริยามารยาทให้เรียบร้อย
อ่ะ
ดูดิสนธยาโชว์คนในเมืองกินยังไง
สนธยาโชว์
ฮะ
มึงโชว์ดิ
เอาเลยไอ้คนชนเส้น
คนในเมืองก็กินกันแบบนี้ นี่นะมีช้อนแล้วก็ใช้ช้อนให้เป็นประโยชน์
เอาสิ
ลิงให้ดีระวังหก
กูว่าถ้าเกิดลำบากมากมึงก็ไม่ต้องกินก็ได้
ล้อเล่นล้อเล่นเอาจะเอาช้อนหรือเปล่า
ไม่เอา
เอาไปกินดิ
มึงไงหยุดเต้นได้แล้ว
กินกันเลยลูกกินกันเลย
กินเลยเลย
แม่นั่งรอก่อนก็ได้นะเอาหรือเปล่า
สงสัยจะเคืองครับป้าไม่พอตั้งแต่
มึงอิ่มกันแล้วไงน่ะ
กูยังไม่ได้กินเลย
มึงเก็บทำไมวะ
แล้วก็หิวจุงเบยต่อไป
แหวนวงนั้น ต้องเป็นแหวนของพระพี่นางศรีสุรางค์อย่างแน่นอน ไอเด็กหนุ่มคนนั้น ไม่ใช่ใครอื่นไกล นี่ สนธยา แม่ต้องขอโทษทีนะลูกนะ แม่ลืมไปสนิทเลย ว่าเวลาเนี้ย มันเป็นเวลาอาหารหมา ต้องเอากับข้าวของพวกหนูเนี่ยไปให้หมามันกินซะก่อน เอาอย่างนี้นะลูกนะ เรามานั่งคุยกันก่อน พอหมาอิ่มปุ๊บ พวกเราก็กินปั๊บเลยดีไหมลูก
กินต่อหมาเลย
พี่สนธยารู้ไหมลูกว่าแม่อยู่ในวังเนี่ยถ้าเจอพวกหนูปุ๊บแม่อยากจะถามอะไรมากมายเชียว เขาไอ้พวกเด็กวัดเด็กวา นอนศาลา ห่มผ้าผีแล้วก็มี ยหมาใช่ไหมลูก
มึงไปเล่าให้เขาฟังเลย
เล่าอะไรวะ
เรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องหมาเนี่ย
เฮ้ยยอดผมไม่เคยเล่าเลยเพื่อน
มึงเล่าเปล่า
ผมไม่ได้เล่า
อย่าให้กูจับได้นะคราวหลังกูไม่ชวนแม่งแล้ว
สนธยา
กูเครื่องมึง
หนูรู้ไหมลูก ว่าไอ้พวกนางข้าหลวงเนี่ยมันชอบเล่าให้แม่ฟัง เขาบอกไอ้พวกเด็กวัดเด็กวาเนี่ย มันเป็นสังคมชั้นต่ำ แม่ก็ไม่อยากจะรู้หรอกนะลูกนะว่ามันต่ำแบบไหน แต่เขาว่ากันว่าไอ้พวกเด็กวัดเด็กวาเนี่ย มันเกิดจากผู้หญิงมากชู้หลายผัว พอท้องแล้วก็ไม่มีปัญญาเลี้ยง เอาไปฝากไว้ตามวัดตามวา ไม่เดือดร้อนพระเจ้าเนี่ย มันเรื่องจริงไหมลูก อุ๊ย นี่ แม่ไม่ได้ว่าใครนะลูกนะ แม่เพียงแต่อยากรู้เฉยๆ ว่าแต่ แล้วแม่ของหนูเนี่ย เป็นผู้หญิงอย่างว่าหรือเปล่าลูก ตายแล้วเป็นอย่างนั้นต้องใส่จะน่าเกลียดน่าดูเลย สนธยา แต่ถ้าแม่เป็นหนูนะลูกนะ ถ้าเรารู้ตัว ว่าเราเป็นคนต่ำๆและเราจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนโน้นที จะไปเที่ยวบ้านเพื่อนคนนี้ที ถ้าคนอื่นเขารังเกียจ เขาไม่ต้อนรับ เป็นแม่เนี่ยไม่มีหน้าน่าจะถึงตอนนี้หรอกลูก
แม่ สายัน
เจ้าของเขาไม่
เดือน 6
ดีต้อนรับ สนธยาพร้อม ไอ้ยืดก็จะทำอะไรครับพี่น้อง สวยแต่รูปครับจูบไม่หอมครับ
ไอ้สน สนธยา
พวกฉันต่ำ
ได้ฟังเสียงด่า ขับไล่ เมื่อฟังดู หูแทบไหม้ เหมือนถูกไฟ มาเผา ทั้งเสียงด่า เสียงขู่ มาเข้า คนจน เป็นเสียงคน ด่า คน แต่เรา นั้นจน กว่าเขา คนรวยเขาอยู่ กันล้วน คนจนคือส่วน ของเรา
สร้างความเสียใจครับท่านผู้ชมที่เคารพ ในเมื่อเจ้าของสถานที่ไม่ยินดีต้อนรับ
ลาแล้ว
ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องไปครับ
ไปก่อนนะพี่
ไม่ร้อยราชบุตรสายันออกมาหาออกมาเห็น